อะเฟเซียนะคะเป็นภาวะบกพร่องทางการสื่อสาร บางทีญาติคุยกับผู้ป่วย แต่ว่าผู้ป่วยไม่สามารถพูดโต้ตอบได้
แม่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะคะ
ปกติแม่ก็ชอบพูดนี่นา สงสัยงอนเราแน่เลย
ญาติก็อาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมดูเงียบๆไปนะ ดูไม่พูดเลยช่วงนี้ ผู้ดูแลอาจจะไม่ทันเข้าใจว่าเป็นภาวะที่ผิดปกติอะค่ะ พาผู้ป่วยมาพบแพทย์ช้า ทำให้รักษาไม่ทัน แล้วก็เกิดความทุพพลภาพที่ถาวรไปได้อะค่ะ
ไปแล้วนะคะ
อะเฟเซียนะคะเป็นภาวะบกพร่องทางด้านภาษา ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากพยาธิสภาพบริเวณสมองซีกซ้ายค่ะ มีได้หลายสาเหตุเลยค่ะ มีทั้งโรคหลอดเลือดสมอง ตีบตันหรือว่าแตก โรคเนื้องอกในสมอง ภาวะสมองติดเชื้อ หรือว่าอุบัติเหตุทางสมอง รวมถึงโรคทางระบบประสาทอื่นๆ เช่น อัลไซเมอร์ ไมเกรน หรือว่าชักเป็นต้นค่ะผู้ดูแลมักจะเข้าใจผิดว่าอาจจะเป็นไปตามอายุหรือเป็นไปตามวัย หรือผู้ดูแลอาจจะคิดว่าผู้ป่วยก็แค่ไม่พูดเฉยๆ หรือฟังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ดูแลมักไม่รู้ว่าควรจะต้องรีบพามาโรงพยาบาล ภาวะอะเฟเซียนะคะ ก็จะมีหลายลักษณะอาการค่ะ มีทั้งการที่มีปัญหาทางด้านการรับสาร เช่นการฟังไม่เข้าใจ เวลาที่ญาติมีบทสนทนากับผู้ป่วย พอผู้ป่วยฟังไม่เข้าใจก็จะไม่สามารถตอบได้ตรงคำถามค่ะ อาจจะพูดอย่างอื่นไปเลย เช่น ง่วงนอนจังเลย อยากจะไปนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่สามารถโต้ตอบกันได้รู้เรื่องค่ะ หรือการที่มีปัญหาทางด้านการสื่อสาร เช่น การพูดไม่ออก พูดเป็นคำสั้นๆ พูดไม่เป็นประโยคนะคะ ในบางรายก็คือไม่สามารถระบุชื่อได้ เช่น แก้วน้ำก็บอกว่าเป็นอะไรที่เอาไว้ใส่น้ำน่ะ หรือว่าการที่มีปัญหาทั้งสองทางก็คือทั้งการที่ฟังไม่เข้าใจและพูดสื่อสารออกไปไม่ได้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าผู้ดูแลเริ่มสังเกตว่าผู้ป่วยเริ่มมีอาการผิดปกติ อันนี้ถ้าพบเร็วและมาพบแพทย์เร็ว อันนี้ก็จะสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงที การรักษาภาวะบกพร่องทางการสื่อสารหรือว่าอะเฟเซียนะคะ ขึ้นอยู่กับสาเหตุของตัวโรคค่ะ เช่น ถ้าสาเหตุเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองตีบ หรือว่าอุดตัน การที่ผู้ป่วยมาโรงพยาบาลภายในระยะเวลา 4.5 ชั่วโมง ก็อาจจะมีข้อบ่งชี้ในการรักษาโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ค่ะ หรือหากเกิดจากภาวะเนื้องอกในสมอง ก็สามารถรักษาได้โดยการผ่าตัด หรือว่าถ้าเกิดจากภาวะติดเชื้อก็สามารถรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อที่จำเพาะต่อเชื้อนั้นๆได้ค่ะ รวมถึงหลังจากที่ผู้ป่วยมีภาวะอะเฟเซียแล้วนะคะ ก็จะมีการปรึกษาทั้งทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู นักกิจกรรมบำบัด และนักอรรถบำบัดเพื่อช่วยรักษาแล้วก็ฝึกฝนการพูดและการใช้ภาษาสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ค่ะ ก็แนะนำนะคะให้ญาติหรือว่าผู้ดูแลนะคะหมั่นคอยสังเกตอาการผู้ป่วยค่ะ ถ้าผู้ป่วยเริ่มมีอาการพูดไม่เข้าใจ หรือว่าไม่สามารถสื่อสารโดยการพูดได้นะคะ ถ้าอาการเป็นฉับพลันทันที แนะนำให้รีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ หรือว่าโทรสายด่วน 1669 เพื่อที่จะได้ให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจจะมีโอกาสในการรักษาหายได้ค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ